สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันนี้ พบกันวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันยี่สิบสอง ภาวนาพร้อมกันในบทอ่านจากจดหมายโดยนักบุญมักซิมัสอธิการนะครับในหัวข้อบอกพระเมตตาของพระเจ้าต่อคนบาปที่กลับใจนะครับก็มี บันทึกไว้ท่านก็ได้กล่าวไว้ว่าดังนี้ก็บอกว่า พระคริสต์เจ้าได้ประกาศว่าพระองค์เสด็จมาเรียกคนบาปให้กลับใจใช้โทษบาปไม่ใช่เสด็จมาเพื่อผู้ชอบธรรมเพราะว่าผู้มีสุขภาพดีไม่ต้องการหมอแต่เป็นคนป่วยที่ต้องการพระองค์ยังได้ประกาศว่าพระองค์เสด็จมาตามหาแกะที่หายไปโดยเฉพาะพระองค์ถูกใช้มาเพื่อแกะที่หายไปจากชาติอิสราเอล พระองค์ยังได้ทรงกล่าวเป็นปริศนาในคำเปรียบเทียบเรื่องเหรียญเงินพระองค์ตรัสว่าจุดมุ่งหมายในการเสด็จมาก็เพื่อจะได้ทำให้รูปภาพของพระมหากษัตริย์ที่มัวหมองเต็มไปด้วยความสกปรก ของบาปกลับแจ่มชัดขึ้นพระองค์ตรัสว่าท่าน จงแน่ใจเถิดว่ามีความชื่นชมยินดีในสวรรค์เมื่อคนบาปคนหนึ่งกลับใจใช้โทษบาป เพื่อเป็นบทสอนในเรื่องนี้พระองค์ได้ทรงช่วยชีวิตชายผู้หนึ่งที่ตกอยู่ในเงื้อมมือของโจรผู้ร้าย ถูกปล้นและถูกทำร้ายอาการปางตายพระองค์ได้ทรงเทเหล้าองุ่นและน้ำมันบนบาดแผลพันผ้าเรียบร้อยนำเขาขึ้นหลังลาแล้วพาไปยังที่พักคนเดินทางให้เงินเจ้าของที่พักไว้พอสมควรให้รักษาเขาสัญญาว่าเมื่อกลับมาจะชำระค่าใช้จ่ายที่เกินกว่านั้น พระองค์ได้ตรัสถึงพระบิดาซึ่งเป็นองค์ความดีว่าพระองค์ทรงรู้สึกสะเทือนพระทัยทรงสงสารลูกที่หลงผิด ซึ่งกลับมาและเป็นทุกข์เสียใจในความผิดพระองค์ได้ทรงสวมกอดลูกที่หลงผิด ให้สวมใส่เสื้อผ้าอย่างดีอีกครั้งหนึ่งให้สมศักดิ์ศรีและไม่ได้ติเตียนถึงคนผิดของเขาเลยเช่นเดียวกันแกะหนึ่งตัวในร้อย จากฝูงแกะที่พลัดฝูงไปพระองค์ทรงพบกำลังเตร็ดเตร่อยู่ตามเนินเขาพระองค์ได้ทรงนำแกะตัวนั้นมายังคอกไม่ใช่ด้วยไล่ต้อนให้แกะเหน็ดเหนื่อยแต่พระองค์ทรงจับแกะใส่บ่าแบกกลับมายังฝูงอย่างปลอดภัยด้วยความสงสารเช่นเดียวกันพระองค์ตรัสว่า พวกท่านทุกคนที่เหน็ดเหนื่อยจากการแบกภาระหนักจงมาหาเราเถิดเราจะให้พวกท่านได้พักผ่อนหายเหนื่อย จงแบกแอกของเราเพราะพระองค์หมายถึงพระบัญญัติของพระองค์หรือที่ถูกต้องมากกว่านั้นก็หมายถึงชีวิตทั้งหมดที่พระองค์ทรงสอนเราในพระวรสาร ต่อจากนั้นพระองค์ตรัสถึงภาระหนัก ซึ่งหมายถึงการงานรวมทั้งการใช้โทษบาปด้วย แท้ที่จริงพระองค์ทรงยืนยันว่าแอกที่เราให้ท่าน นั้นแบกให้ท่านแบกนั้น ง่ายและภาระที่เราให้ท่านนั้นก็เบา แล้วพระองค์สอนเราด้วยความ ยุติธรรมและพระทัยดีของพระเป็นเจ้าเตือนเราเป็นเหมือนพระบิดาเจ้าสวรรค์ คือ เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ครบครันและเมตตากรุณาพระองค์ตรัสว่าจงอภัยโทษแล้วท่านจะได้รับการอภัยจงทำกับผู้อื่นเหมือนดังที่ท่านปรารถนาให้ผู้อื่นทำกับท่าน ครับ พี่น้องวันนี้ก็เป็น เรื่องราวความเมตตาของพระเป็นเจ้าที่ มียังคนบาปคนที่ทำไม่ถูกต้องนั้นนะเราจะเห็นถ้าเรา ฟังดูดีๆตรงนี้นักบุญมักซิมัสได้เอาพระวรสารตรงนี้เอา ข้อความในพระคัมภีร์มารวมกันไว้ในตรงนี้หลายๆตอนทีเดียวจะเป็นเรื่องของแกะที่พลัดหลงไปแล้วก็เมื่อตามเจอก็นำกลับมาแบกใส่บ่าและอื่นๆหรือว่า จะเป็นเรื่องของลูกคนเล็กที่ไป แล้วก็ทำผิดทำอะไรไม่ดีต่างๆแล้วก็กลับมาพระองค์ก็ต้อนรับแล้วก็ดูแลแล้วก็ จัดงานใหญ่โตขึ้นอะไรต่างๆนะนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะเราจะเห็นว่า พระเป็นเจ้านั้นก็ให้อภัยด้วยความรักเสมอดุจบิดานั้นรักลูกของตนเพราะฉะนั้นพี่น้องในชีวิตของเราคือ เราต้องเจริญชีวิตอย่างลูก ลูกที่สำนึกผิดลูกที่ ยอมรับว่าตัวเองนั้นผิดพลาดแล้วก็พร้อมที่จะกลับใจพร้อมที่จะ เข้ามาอยู่ใน อ้อมแขนของ บิดาอีกครั้งหนึ่งนี่คือชีวิตของเราและต้องเป็นการกลับใจ ด้วยใจจริงด้วยชีวิตด้วยการเอาจริงเอาจังก็แน่นอนที่สุดการที่เรามีชีวิตที่หลงไปนะทำผิดทำไม่ดีอะไรต่างๆเสร็จแล้ววันหนึ่งพระเป็นเจ้าก็ยังดูแลเราก็ยังเอาใจใส่เรานะในตัวอย่างที่ชัดเจนวันนี้แกะที่พลัดฝูงแกะที่หายไปเนี่ย เมื่อชุมบาบาลพบเมื่อคนเลี้ยงแกะนั้นเห็นเปรียบถึงเหมือนพระองค์เองนั่นแหละเห็นเขาไม่ได้ในในตะกี้ก็บอกไม่ได้ต้อนกลับมาไม่ได้ไล่กลับมาหรือไม่ใช่เอาไม้เรียวตีไม่ใช่แต่อุ้มใส่บ่าและแบกกลับแบกเขาแบกแกะตัวหลงนั้นกลับเข้ามาใน ในฝูงของตนนั้นอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นพี่น้องชีวิตของเราถ้าหากว่าเราทำผิดทำพลาดถ้าเรามีความ ไม่ดีขาดตกบกพร่องมีบาปมีความก็เป็นโอกาสโอกาสที่เราจะได้แก้ไขปรับปรุงตนเองและให้พระองค์นั้น เข้ามาในชีวิตของเราจริงๆนะครับในแต่ละวันถ้าเราทำได้อย่างนี้พี่น้องเราก็จะสามารถค่อยๆพัฒนาชีวิตก้าวหน้าขึ้นและก็มีสันติสุขที่แท้จริงแม้ว่าภายนอกเราจะพบกับความยุ่งยากลำบากต่างๆมีความทุกข์มี ความเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรกันแล้วแต่เราจะสามารถอยู่กับมันและก็เพราะเรามีความรักมีพระเมตตาของพระเป็นเจ้าอยู่นะครับพระองค์จะ เอาเราใส่บ่าและก็จะแบกไปเสมอนี่สำคัญนะครับเพราะนั้นเพียงขอให้เราได้มีความรักมีความจริงใจกับพระองค์และกับ ผู้อื่นนะครับที่อยู่รอบข้างเราขอพระเป็นเจ้านะครับจะได้ประทับอยู่กับทุกคนในวันนี้ขอพระองค์ประทานพระสถานของพระองค์มายังพี่น้องทุกคนนะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด